ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ค่ะ อาจารย์เชื่อว่าเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของคุณดลใจให้มาพบเจอนะคะ แน่นอนค่ะ คลิปนี้จะเป็นพลังงานในเรื่องของบ้านเลขที่ที่ลงท้ายด้วย 0 2 4 6 และ 8 ค่ะ เลขคู่นะคะ บ้านเลขที่ที่ลงท้ายด้วยเลขคู่ มาดูกันค่ะว่าเจ้าที่ท่านอยากบอกอะไรกับคุณ ก่อนฟังคำทำนาย อย่าลืมกดติดตามอาจารย์ก่อนนะคะ และก็อย่าลืมกดแชร์ กดขอใจให้คลิปนี้ ใครที่กลัวจำไม่ได้ ให้คุณกดบันทึกไว้ฟังทีหลังนะคะ หรือย้อนมาฟัง โอเคค่ะ ใครที่ทำครบแล้ว ทำสมาธินะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะดึงไพ่นะ ท่านอยากสื่ออะไรกับคุณบ้างนะคะสำหรับบ้านเลขที่ที่ลงท้ายด้วยเลขคู่นะคะ 02468 ค่ะ มาดูพลังงานใบแรกที่ขึ้นมา พลังงานใบแรกบอกว่านะคะ บ้านเลขที่ที่ลงท้ายด้วยเลขคู่ ณ ตอนนี้บ้านของคุณมีพลังงานบางอย่างที่อาจจะทำให้การเงินของคุณรั่วไหล หรือมีปัญหาสุขภาพ อย่างเช่น น้ำซึม น้ำรั่ว ท่อแตก หรืออะไรที่เกี่ยวกับท่อน้ำ ระบบน้ำของคุณ ไปส่องดู ไปเดินหา อะไรซึม อะไรรั่ว อะไรแตก ให้รีบซ่อม ไม่อย่างนั้นมันจะส่งผลในเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับลำไส้นะคะ ท้องนะ ลำไส้ท้องนะคะ ให้ระวัง แล้วก็ทำให้การเงินรั่วไหลนะคะ เงินได้มาเท่าไหร่ บ้านหลัง เจ้าที่บอกว่าบ้านหลังนี้เป็นคนขยัน หาเงินได้เยอะมาก แต่เก็บเงินไม่ได้นะคะ ไปดูที่อาจารย์แนะนำซะนะคะ อาจารย์เชื่อว่าไม่มีอะไรบังเอิญนะ ทุกคนทุกท่านจ๋า อย่าลืมไปแก้ไปทำว่างๆเสาร์อาทิตย์ไปหาดู <coughs> ใบที่สองท่านบอกว่าอะไร ดูบางอย่างบางคนมีเขาเรียกว่าอะไร พลังงานสิ่งลี้ลับอยู่ที่บ้านค่อนข้างชัดเจนมาก และอาจารย์เชื่อค่ะว่าคนที่ฟังอยู่หลายๆท่าน เชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น เชื่อในสิ่งลี้ลับนะคะ มีเข้ามา บางคนอาจจะชอบฝันแปลกๆนะคะ นอนไม่ค่อยหลับสะดุ้งกลางดึกนะคะ ให้ดูสิ่งของที่คุณบูชา คุณทำความสะอาดดีหรือเปล่า หิ้งพระ หิ้งเทพ หิ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเอาเข้าบ้าน ใครที่มีองค์พญาครุฑดูแลให้ดีนะคะ นะ มาดูกันต่อค่ะ แล้วท่านอยากบอกอะไร เป็นยังไง อาจารย์มองว่าท่าน อยากแนะนำเรา แต่อาจารย์จะต้องแจ้งแบบนี้นะคะว่าท่านก็ดูแลปกปักรักษาคุณในบ้าน คนในบ้านทั้งหมดที่อยู่บ้าน หลังนั้นหลังนี้ ทุกคนครอบครัวคุณท่านอยู่ อันนี้คือที่ท่านแจ้งเตือนผ่านอาจารย์ สิ่งไหนที่อาจารย์บอกคุณให้คุณไปดูไปแก้ไขไปทำความสะอาด นะคะแล้วคุณจะได้รับสิ่งดีๆเกิดขึ้น หลังจากเขาเรียกว่าอะไรหลังจากทำแล้ว อาจจะอยู่ในช่วง2สัปดาห์2เดือนโดยประมาณแล้วแต่ บุญของแต่ละคน นะคะไปทำนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจารย์ขอบคุณมากๆเลยสำหรับใครที่ได้มาเจอได้มาแก้ไขบ้านอาจารย์ก็เป็นหลังหนึ่งค่ะที่ลงท้ายด้วยเลข4เดี๋ยวอาจารย์จะให้แฟนไปดูในเรื่องของท่อต่างๆแต่อาจารย์มองว่าน่าจะมีในเรื่องของ มันซึมในเรื่องของพวกอ่างล้างจานหรืออะไรอย่างเงี้ยของอาจารย์นะคะเพราะฉะนั้นคนไหนที่ฟังอาจารย์อยู่วันหยุดของคุณเวลาว่างของคุณให้ดูให้หาเหมือนที่อาจารย์แจ้งนะคะแล้วก็อันที่2ใครที่มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์หิ้งพระหิ้งเทพไปทำความสะอาดเพราะว่าดูเหมือนพลังงานยังปิดอยู่ยังไม่ค่อยเปิดรับ นะคะแล้วก็ใครที่มีองค์พญาครุฑ ให้ไปเช็คดูค่ะว่าสะอาดหรือเปล่าตั้งถูกจุดไหมนู่นนี่นั่นอย่างไร นะคะไปดูนะแล้วพอคุณทำเสร็จ2อาทิตย์หรือ2เดือนโดยประมาณแล้วแต่ดวงของแต่ละคนคุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามาอย่างเช่น ผู้ใหญ่แนะนำผู้ใหญ่ช่วยเหลือ หรือมีใครบางคนช่วยเหลือสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้กับคุณแต่อยู่ในทางที่ดีขึ้น 100% นะคะขอให้ทุกท่านโชคดี ขอให้บ้านเปิดรับพลังงานดีๆรับเงินรับทองรับโชครับ สิ่งดีๆรับคนดีๆ พบเจอแต่คนดี นะคะ ร่มเย็นเป็นสุข ครอบครัวสุขสันต์ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐียิ่งยิ่งขึ้นไป สาธุด้วยนะคะโอเคค่ะสำหรับใครที่ อ่านแล้วรู้สึกตรงกับตัวเองให้พิมพ์คำว่าตรงมากหรือตรงก็ได้นะคะแล้วไปแก้ไขตรงสแลชจะแก้ไขขอให้ดีขึ้นร่ำรวยนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้สวัสดีค่ะ